เดือดอีกแล้วปู มัณฑนาเดินหน้าฟ้องเรียกค่าเสียหาย 20 ล้านลั่นดำเนินคดีถึงที่สุดทวงหนี้ผ่านสื่อคือใช้สิทธิผิดวิธีข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูอีกหนึ่งมหากาพย์ฟาดฟันกันไม่จบนะคะเราเจอกันที่ศาลอยู่ตอนนี้ค่ะแต่นอกศาลโต้ตอบกันระอุต่อเนื่องล่าสุดปู มัณฑนาได้โพสต์ภาพไปที่สน.ทองหล่อพร้อมเผยนะคะว่าวันนี้มาดำเนินคดีกับคนที่ไม่หยุดทำลายชื่อเสียงของปูเพิ่มจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเรียกค่าเสียหาย 20 ล้านเพราะมีผลกระทบต่องานสนุกปากกันมากก็รอรับผลของการกระทำที่ทำลายชื่อเสียงของคนอื่นกันได้เลยค่ะการทวงหนี้ผ่านสื่อเป็นการใช้สิทธิผิดวิธีและกฎหมายหรือศาลไม่ได้รับรองให้ทำได้เก่งออกสื่อประจานคนอื่นกันมากก็ไปเก่งต่อหน้าศาลกันต่อแล้วกันนะคะในเมื่อไม่หยุดออกสื่อด่าปูก็มาดูกันว่าจะโดนกี่คดีค่ะถึงเวลาลุกขึ้นมาสู้ด้วยกฎหมายในแบบของปัญญาชนอย่างเต็มรูปแบบแล้วค่ะก่อนปู มัณฑนาจะโพสต์อีกขณะไปดื่มสังสรรค์ชิลๆพร้อมแคปชั่นสุดแฮปปี้อีโมจิสีแดงรัวๆด้วยนะคะขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ